สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายบอกว่าไม่ค่อยหิ้วกระเป๋าเขาเลย
อืม
เพชรพอไหมวันเนี้ย
เป็นจังตัว
เราเปลี่ยนเป็นต่างหูเพชรอีกอันหนึ่งไหม
อะไรนะ
จะเยอะเกินไปไหม
ไม่เอาเออแค่นี้พอ
พี่พีท หนูหิ้วแล้วนะ เอารองเท้าอะไรอีกไหมเรามีรองเท้าอะไรอีกไหม แต่รองเท้าแตะได้ไหมขี้เกียจอะ
ไม่มี นี่แหละแต่เออแต่นี่ก็ได้แต่ขาวนี่แหละ
เดี๋ยวผู้ชายจะบอกว่าไม่ใช้ของที่ซื้อมาเลย เขาก็เลยไม่ค่อยซื้ออะไรให้แล้วเดี๋ยวนะซื้อแต่รองเท้าเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเราใส่รองเท้าที่เขาซื้อให้ทุกวันเลย <laughs> ใช่ไหมพีท
อะไรยังซื้อให้ประจำอยู่เลย
พีทไม่ซื้ออะไรให้บุ๋มหรอก
ล่าสุดเขาเพิ่งซื้อกำไลให้หนูนะ
กำไรอะไร
บอก
โอ้ไม่มีเลย พี่จุ๋ม
หืม
พี่ซื้อกำไรอะไรให้บุ๋ม กำไรอะไรอะถ้ามีต้องจุ๋มต้องรู้อะกำไรอะไร
กำไลคาเทีย
พี่จุ๋มอะอะไรวะ
คิดอยู่ไหม
คิดจะไม่ออกเลยเห็นไหมนานเกินไป อะไรอะไรซื้ออะไร
กำไลไง
กำไรอะไร
คาเทียไง
พัทยาไหน
อันไหนไม่รู้ที่กับไข่น็อตอ่ะ
โอ้ จริงด้วย ตลกว่ะ น้ำหอมกลิ่นอะไรมันกลิ่นจะมีความหอมสะอาดเธอมันจะมีความคล้ายเซมแกะๆมันหอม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  เออตัวหนูดึงตะกร้ามาหมูได้เนี่ยหลายรอบละหลายวันละ ฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันแล้วก็กันไอ คอลลาเจนคอลลาใจ อันนี้ฉันเบื่อแล้วฉันใช้
คนนี้ก็เก่งเก่งเนาะ
ใคร
แต่ว่ามันไอ้ไป
พี่จุ๋ม
หืม
อันนี้ทอง ฝากเก็บหน่อยนะ ลืม
ใส่ตู้นู้นเลย ตู้สีดำนะ
พีท
เนาะ
มีแว่นใหม่ได้ เอาแว่น
จะได้ไม่ไอ้นี่
เดี๋ยวมันโดนแต่ปีกเดี๋ยวมันโดนดินี่
นวดหัว เหมือนหมีเลยทำหน้าเหมือนหมีเลย
พี่วันรู้แล้วใช่ไหมคะคุณบุ๋ม
ไม่รู้
รู้รู้เขาไปเปลี่ยนเชือกให้เขาไปเปลี่ยนเชือกให้
รู้แล้วใช่ไหมคะคุณนาย
พีทนั่งสิ
ขา
พีทนั่งก่อน
วิอะไรเนี่ย
เขาทำให้น่ารักไหม
<laughs>
หมดแล้ว <laughs> อ่ะถือก่อนสาวถือก่อนสาวสาวนั่งสาวนั่ง สาวนั่ง ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนพี่จุ๋มอย่าเพิ่งขึ้นไปนะเอามาเลย
มันมันสูงไปนะ ทำไมมัน
มันต่ำใช่ไหมคะ
ดูดูหน้าหน้าอะไรนี่
มันมันต่ำไปใช่ไหมคะคุณพีท
ไม่ใช่ มันแบบ มันเหมือนมันมี filter makeup อยู่อะ
ไม่หรอ
อ๋อมันขาว
เออ
ปิดไฟดิ
เหรอ
เออ
อ่ะค่ะ
เหรอ นี่ในไหนเนี่ยใน TikTok
ใน TikTok ค่ะ
อ๋อ ทำ vlog หนึ่งวัน ทำ vlog
ผมวันอ่ะ
บุ๋มยังไม่ตื่นเลยครับ ถ้าทำหนึ่งวันจริงๆ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใส่ขับจนน็อตเลือดหลุดกระจุกกระจาย อืม
มันมืดไป เดี๋ยวนะ <laughs> ยากจัง เรา ทำอะไรดี หนูหนูโชว์นี่ให้ทุกคนดูยัง
ขายกันแดดขายกันแดด
หนูโชว์ไอ้นี่ให้ทุกคนดูแม้ว่ามันน่ารักมาก
พี่ขายกันแดด
เดี๋ยวนะ
พี่จะโชว์ของทำไมมันไม่เกิดประโยชน์ต่ออ่ะหนูต้องหาเงินสร้างบ้าน
อืม
ช่วยเขาสร้างเหรอ
บ้านหนู
<laughs> นี่มีหมีเป็นทอง
บ้านพี่พี่สร้างก่อนเลย งบแพงไปอยู่ไม่ไหวหรอกนั้นอ่ะ
เป็นเป็นครึ่งหนึ่งเป็น
นี่ขายอันนี้
ขายอันนี้ขายอันนี้ครับ
อันนี้คืออะไร พี่อย่ามาทำมาเป็นอ่านพี่ก็รู้ว่าบุ๋มก็ใช้อยู่ตลอดอ่ะ
อ๋ออ๋อครีมกันแดดครีมกันแดดครับ
เออ แค่นี้จบแล้วเหรอ
อันนี้เก็บไว้นี่ก่อนใช่ไหมคุณบุ๋ม
ซื้อครีมกันแดด <laughs> ได้หัวใจมา
เดี๋ยวขึ้นไป
หืม
ขึ้นไปไหม
ได้หัวใจมา
ดูนะตอนนี้ขายอยู่ที่สามสิบหกจำหน่ายอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสี่ดูซิพี่จะขายได้ไหม
ช่วยซื้อหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะเรามีอันนี้มา น่ารักมาก ได้มาจากฮ่องกง
แล้วก็โชว์ทองอีกแล้ว
มันไม่ น่ารัก เดี๋ยวนะจะให้ทุกคนดู
หนูยังไม่ได้จ่ายเงินพี่พีทเลย
ไอ้
พ่อก็ยังไม่ได้จ่าย
<laughs>
เป็นหนี้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวกัน
ทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนี้ให้ดู
เป็นหนี้ผู้ชายทั่วไปหมดเลยทั้งหัวโต๊ะท้ายโต๊ะอ้าวพี่จุ๋ม
นี่คือ
เขานั่งหัวโต๊ะกันทั้งสองฝั่งพ่อนั่งฝั่งหนึ่งพี่พีทนั่งฝั่งหนึ่งแสดงว่าเขาต้องเลี้ยงเราอะดิ
นี่เขาชอบ หมายถึงว่าเขาชอบหมีมากตอนที่ไปที่นู่นก็เลยไปซื้อแบบ
ตอนเด็กๆพ่อเลี้ยงโตมาพี่พีทเลี้ยง
เดี๋ยวนะคือ
ชีวิตดีจังเลย
เราจะมี เราจะมี อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ กำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเรา เรากำลังจะมีคอนเทนต์ ไปถ่าย ว่าที่โรงเรียนเก่าบุ๋มเป็นยังไงใครอยากเห็นบ้าง บุใครอยากเห็นบุ๋มใส่ชุดนักเรียนบ้าง ใครอยากเห็นหนูใส่ชุดนักเรียนบ้าง
ใส่ชุดประถมเหรอ
ช่วยเชียร์หน่อยนะครับ
ประถมด้วยเหรอพ่อ
ชุดประถมเหรอ
มัธยมพอไหม
เราจะไปโรงเรียนบอกหลายรอบแล้วว่า อยากจะให้ไปถ่ายที่โรงเรียนเก่าหนู คือคอนเทนต์เนี้ย ทุกคนเขารออยู่
เขาอยากเห็นพี่พีทค่ะ
จริงๆ เห็นไหมมีแต่คนบอกอยากเห็น อยากเห็นหนูใส่ชุดนักเรียน
สวยไง
จริงๆ
กรีดรอเลยสวยมาก เป็นคนหน้าตาดีอ่ะ
ถ้าถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วตอนทำอาหารจะได้ไปดูด้วยว่าหนูเคยเรียนคหกรรมที่ไหน
รับรองเลยว่าแบบสวยสับอ่ะ ย่านนี้ไม่มีใครเทียบอ่ะ โคตรสวยอ่ะโคตรมีโคตรมีเสน่ห์มีแบบ พลังบวกอ่ะ
ดูใส่ชุดนักเรียนนะเขาใส่ชุดคุณครู
หนูน่ารักมากจริง
ใช่เหรอ
อืม พี่พีจะกรี๊ดหนูกว่าเดิมอีก
กรี๊ดกว่าเดิมเลยเหรอ
ตอนเด็กโคตรน่ารักอ่ะ เนาะพี่จุ๋มเนาะอ๋อพี่จุ๋มไม่อยู่ไม่เธอจะเออได้ยังไงเธออยู่ตั้งแต่ปีฉันเรียนจบแล้ว
เห็นในรูปไง
เออตอนเด็กใครๆก็เห็นว่าหนูน่ารัก ตอนนั้นนะโหถ้าพีทเห็นนะพีทเดินตามอ่ะ
ใช่เหรอ
ห้อยต้อยอ่ะ จริง น่าจะดีแค่คิ้วไม่ค่อยมีเฉยๆเพราะยังไม่ได้สัก
ก็เห็น ก็เห็น ก็เห็นหน้าหนูกลมๆตามรูปอะ
อ้าวแล้วเธอชอบฉันทำไมจ๊ะสาว
ตอนนี้หน้าหนูไม่กลมไง
ไปถ่ายไปถ่ายที่ตอนที่เรียนอย่างเงี้ย
น่ารักเห็นปะ สวยอ่ะ พ่อหัวล้อแรงไป
<laughs>
หนูใส่หนูใส่ชุดนี้นะเป็นเอี้ยมอย่างนี้นะ
ปะ สวยปะล่ะ
สั่งมายังสั่งมายัง เป็นเอี้ยมอย่างนี้เป็นเอี้ยมอย่างนี้เลยนะ
สวยเนาะ
เธอถึงบอกฉันเลี้ยงแล้วเหมือนเลี้ยงโมเดลไง
หน้าเหมือนกันปะ
เหมือนเหมือนมาก
อืม
ใช่เหรอ
เหมือนโมเดลใช่
ใช่
เดลมาดูรูปป้าดิว่าเหมือนหน้าโมเดลไหมคะ
เอ๊ะตอนนั้นเรียนในนี่เนี่ยไอเซนโยบางนา
อะไรหรอ
ดูดิดูรูปที่ปู่เจว่า
เอาหนูเคยเรียนเซนโยบางนาเหรอ
เออดูดิรูปปู่เจว่านั่นป้า เคยมีเพื่อนในเด็กชื่อฟ้าด้วย
แต่ให้ดิชชี่ดูดิว่าเหมือนเหมือนว่าเหมือนน้องเดวป่ะ
นี่รูปโมเดลป่ะคะ
เออลูกใครลูก
ให้ดิชชี่ดูดิว่า
ลูกพ่อบุ๋ม
เธอ
เธอ
อยากอยากเห็นเห็นไหมทุกคนอยากเห็นหนูใส่ชุดนักเรียนแล้วไปถ่ายที่โรงเรียน
ก็หนูบอกว่าหนูสวยมากจริงเลยเด็กอะ
มัน
ยากนะหาตัวจับต้องยากมันนะ
หน้าเหมือนโมเดลเลย แต่ว่าโมเดลโตมาต้องหน้าเหมือนหนู
เหมือนไหม
ลิชี่บอกว่าอารูปภาพเธอบ้างแล้วบอกอุ้ย
เอ้ารูปภาพเธอเหรอ
เออลิชี่บอกว่าอารูปภาพเธอบ้าง
อ๋อ
ฮะแปลว่าอะไรครับ
เอาเอารูปภาพเธอบ้างหมายถึงว่า เขาเพื่อนเขาให้เอารูปเขามาอวดเขา
ไม่ อ๋อ
ขอดูก่อนนะ
รู้ดีกันนักนะเด็กเนี่ย
อะไรไม่รู้ผมมันขึ้นอะไรมาไม่รู้
ไม่ต้อง
ยังไหนอยู่
คลิปวันนี้เป็นคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับ เป็นคลิปขอบคุณ สามแสนซับ
อืม
วุ่นวายเหมือนเดิมจริงๆ
ป้าบุ๋ม
แล้ววันที่ถ่ายคือเหนื่อยมากถ่ายหลายคลิปมาก
แม่ลิชี่จะดูไลฟ์ป้าบุ๋มแต่แม่ลิชี่หาไม่เจอ
ไรแม่ฮะทำไมมันไม่ขึ้นเหรอ
ช่องป้าบุ๋ม
เรา เขารอหนูใส่ชุดนักเรียนเลยนะเนี่ยเอาโมเดลใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนด้วย
เนี่ย
นี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาป่วยเหรอ
แล้วผมไลฟ์ได้ไหนอ่ะ
ใน TikTok
ไป เราไปไปแล้วเนาะ เราจะไปแล้วนะครับ
เราจะไปไหน
bye bye สี่พันคน
แป๊บหนึ่งสิพีทหาของยังไม่เสร็จ
ขา
นี่วันนั้นเราหาจนเมื่อยคุณบุ๋ม
เลย ฮะ
นี่อันนี้
นี่
แล้วมาซ่อนอยู่ตรงนี้
อะไรอ่ะ
เออกุหลาบไงตอนแรกเรา
เอาคุณ
นี่ให้หนู
จะไป
เออ
ของหนูค่ะ
ให้หนู
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ให้ให้หนูหนูบอกว่าอะไรนะ
ของหนูค่ะ อ่ะให้พีท
ของเขา
ให้พีทอ่ะ จ่ายตังค์มาด้วยเขาบอกว่าให้ดอกไม้ต้องจ่ายตังค์เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ไม่จ่าย หรอก
ยาม
สักพักนึงจะดูหน้าเลือดแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
ไป ไปแล้ว
ไปแล้วอะไรล่ะหาของยังไม่เสร็จเลย
bye bye นะครับเรามีกันแดดเดี๋ยวนะเรามีกันแดด
ขายกันแดดยังไม่ได้สักชิ้น
จริงเหรอไม่มีใครยอมซื้อกันแดดเลยเหรอ
เก่ง
เดี๋ยวอยู่ไหน
อย่าไปเก่งมา
นี่โหขายได้เยอะมากเลยเห็นไหม
เออ
ขอบขอบคุณครับ
พี่จุ๋มยังไม่ได้เอาขึ้นไปเนาะเอานี้ขึ้นไปด้วย
จ้ะนี่
เรา
หนูยังหาไม่หนูหาไอ้นี่ไม่เจอว่ะ
รอก่อน
เราจบภารกิจแล้ว
ลิป
หาอะไรคะ
เราต้องไปแล้ว
ลิป
ดิฟ
หยุดกระเป๋าไปไหนวะ
ของอะไรคุณบุ๋ม ของคุณบุ๋มเองหรือว่าของ
นี่แน่เลยเออใบนี้เอ้าเมื่อวานหนูเอาใบนี้ไปเหรอ
ไม่รู้
ใช่
ฮะ
เมื่อวานคุณสะพายกระเป๋าคุณพีทไม่ใช่เหรอ
อันนี้น่ารักของหนู
อันนี้น่ารัก
ชาแนลไอ สีทองอ่ะ
<laughs> ตลกอ่ะ
ไม่เห็นตลกเลยสวยออก พาด้านะนี่เนี่ยสาว
เป็นทรงผู้หญิง
เอ้ามันของหนูมันก็ต้องเป็นผู้หญิงนี่
อ่ะ
เก็บเข้ามาหนูเอาไปด้วย
มาคุณ
ไป
ไหนขึ้นไปคะ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับทุกคน
สีทองใช่ไหม
หนูใส่รองเท้าผ้าใบ แต่หนูเพิ่งทาเล็บอะเดี๋ยวมันลอกอะอันนี้ด้วยจะสาวสาวจุ๋ม พี่พีหนูกรีดอายไลเนอร์สีสีไหมวันนี้
ได้เอาสิ ทุกคน
หนูน่ารักจะตาย
มีมติ
ดู
ให้หนูใส่ชุดนักเรียน
ไม่ต้อง
<laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย สี่พันหนึ่งร้อยคน ไปแล้วนะ
อะไรฉันเพิ่งมาเขาจะไปแล้ว เขาบอกว่าซื้อแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแมวมาก ปากฉันนี่เบะเลยสาว ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะ
เดี๋ยวสิให้ไม่มาเลย
อ้าวเขายังไม่มา
เปลี่ยนชุด
พี่พีทนั่งก่อน นั่ง พี่บอลยังไม่มา พี่จะขับรถเหรอคะ พี่นั่งสิ
หนูชอบแกล้งเขาเขาจะไปหาขนมอะ
ไม่ต้องหาขนม เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วนะ อ่ะหนูนั่งเอง
แล้วกินซูชิหมุนๆเนาะ หมุน
เดี๋ยวดูนะเวลาแบบ เวลานั่นผู้ชาย นี่คือจริต นี่ไปยืนข้างหลังมุมสิ สมมติว่าเราฉีดน้ำหอม จริตชะนี สมมติ ลองดมสิหอมไหม ลองสิหอมไหม หอมไหมคะ หอมไหมคะ จะอะไรอะก็จริตชะนีไง ไปไหนอะ พี่พีลองดมซิว่าข้อมือหนูหอมไหม
หอมค่ะ
อ๋อประกัน เมืองไทยผมไปดูแล้วเข้าไปดู
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ